คาราวานอีสานอินเลิฟปีที่5หลงรักแผ่นดินถิ่นอีสานมื้อนี้สิพาพี่น้องไปขึ้นรถลงเรือไปชิมส้มโอแดงภูคิงที่บ้านบุง14ชุมชนบุง14เป็นหมู่บ้านน้อยๆครับพี่น้องนะครับโอบล้อมไปด้วยภูเขาและก็สายน้ำ มีวิถีชีวิตริมแม่น้ำพรมนะครับชาวบ้านบุง14มีจุดเด่นด้านวิถีชีวิตวัฒนธรรมและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของชุมชนบุง14
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านที่ติดตามโคเลชาแนลนะครับ หรือสมาคมท่องเที่ยว อุบลราชธานีนะครับ วันนี้เรามากับท่านขุนนิวนะครับ วันนี้เรามาที่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่ที่ลำน้ำพรมนะครับ วันนี้ทางทททได้พาเรามา ดูวิถีชาวบ้านเชิงท่องเที่ยวการเกษตรนะครับ ผมเราจะมีทีมงานที่ ขับรถเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวหน่อยนะครับ อันนี้คนท้องถิ่นตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับสมเกียรติศรีจักรครับ
ท่านสมเกียรติอ๋อกลุ่มรถนะครับ
กลุ่มรถ
ครับ ผมสมคิดย่ายชัยครับ
ท่านสมคิด
ซ่อนแสงกุล้อครับ
ครับทั้งนั้นเลยครับผม
ครับผมบุญรวยพิรมไกรพักครับ
โอ้นามสกุลกับมวลเนาะผู้ใดเป็นคนดีเริ่มการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบนี้ครับ
อ๋อการท่องเที่ยวนี่แม่นบ่ครับการท่องเที่ยวนี่ ชุมชนเฮานี่เกิดจาก คือว่ามีหน่วยงานทาง รัฐ
ภาครัฐอ๋อครับ
ขึ้นมาส่งเสริม ที่นี่ บ้านเฮานี่คือว่าการท่องเที่ยวนี่คือเฮามีต้นทุนอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ครับมีต้นทุนลำน้ำเขาเนาะครับดินเขา
จัง ครับมีลำน้ำ มีภูเขา
ครับ
แล้วมีรถนี่เฮาก็เอาไว้ในเรื่องของ
บริการ
การเก็บเกี่ยวคือเป็นรถไถ
ครับ
เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่ครับเพราะ เวลาว่างจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็ได้เอามาท่องเที่ยวคือเฮาเอาต้นทุนที่มีไว้ออกมาเฮ็ด
อ๋อ
คือเฮาบ่ได้ลงทุนหยังหลาย
ครับอ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขามีต้นทุนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินลำน้ำภูเขานะครับ แล้วก็ความสามัคคีในชุมชนนะท่านผู้ชมสามารถที่จะนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพมาลงที่เกษตรสมบูรณ์ได้เลยใช่ไหมครับ จากเกษตรสมบูรณ์มาประมาณ10 โลมาที่นี่นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อเบอร์โทรของที่ศูนย์ได้เนาะครับทางกลุ่มได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งกลุ่มครับ
เดี๋ยวยังไง เราจะพาท่านล่องเรือนะครับ จากนี้ นะครับเรามารถแล้วเราจะล่องเรือเพื่อจะไปชมสวนส้มโอก็เมื่อกี้ผมแอบได้ยินว่าส้มโอที่นี่นะครับ สามารถปั่นได้ด้วยครับส้มโอภูคิงนะครับ
ครับแดงภูกิ่งเฉพาะ
ฮะที่อื่นครับเฉพาะพันธุ์นี้นะครับผม
ครับ อันนี้
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ต้องมานะครับ ผมมาชิมส้มโอสดๆแล้วก็ดูสวนส้มโอที่นี่นะครับ ผม ลูกท้อ ลูกท้อ
พันจ้ะที่ตรงกลางนี่คือนั้น
ครับ